รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู เพื่อพิจารณาเลื่อนเงินเดือน นางสาวคนิตา บุดดาสิม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติการศึกษาจบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาพิเศษและคอมพิวเตอร์ ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าหน่วยบริการโชคชัย พร้อมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนทั้งหมด 39 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนหน่วยบริการทั้งหมด 36 คน นักเรียนปรับบ้าน 3 คน ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลหน่วยบริการเขต 2 งานแผนปฏิบัติการและสารสนเทศหน่วยบริการโชคชัย การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียน และเป็นไปตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP จัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก ผลิตสื่อการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับแผน IEP โดยที่มีผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และปรับปรุงแผนพัฒนาการให้เข้ากับผู้เรียนสม่ำเสมอ ด้านการประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ พัฒนางานให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ โดยปฏิบัติงานภายใต้กรอบของกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของการทำงานของทางราชการอย่างเคร่งครัด เอาใจใส่การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ มีการวิเคราะห์และให้การช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินงานตามแผน IEP หน่วยบริการโชคชัยมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ได้รับการสนับสนุนของรางวัล อาหารกลางวัน ทุนการศึกษา จากผู้ใหญ่ใจดี ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชน ในอำเภอโชคชัยค่ะ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความรู้อย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้ารับการอบรมทั้งวิชาเอกการศึกษาพิเศษ และวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอค่ะ